ทำไมก็ยังยิ้มยิ้มอยู่ทำไมตอนนี้หน้าบึ้ง เพราะ อะไร เมื่อกี้เอาผักมาปิดไว้คืออะไร ฮะ
ทำไมพูดเหมือนณิชาเป็นเด็ก
แล้วมาทำเป็นหน้าซีเรียส
ณิชาจะอ้วก
กินให้หมด อีกชิ้นเดียว กินให้หมด พี่อยากเห็นเหมือนกันว่าจะอ้วกอ่ะ กินให้ดูดิ เขาทำงานกันเหนื่อยขนาดไหนกว่าจะได้มา มากี่รอบกี่รอบจะต้องมีปัญหาตรงนี้ตลอด
โอ้โห
ยอมรับไหม
ไม่จริงบางรอบก็กินหมดเกลี้ยงก็ไม่ชื่นชมกันเลย
มันไม่ใช่เรื่องต้องมาชื่นชมอะไรกับเรื่องเท่านี้
เหมารวมมาก
ณิชาเนี่ยหลอกลวง
บอกว่าเหมารวมมาก
อ๋อ โอเคโทษทีได้ยินผิด
หลอกพี่ชาหลอกลวงอะไร ฮะ อืม
ไม่ กินรับผิดชอบของตัวเอง
เอาตรงมันเยอะๆออก
โอ้เนาะ มันไม่ใช่เรื่องนะเนี่ยเขาก็เอามาให้อย่างดีอยู่แล้ว สงสารไหมสงสารวัวมันไหม
มันเป็นวัฏจักร
โอ้ไม่ได้ไม่ได้คิดแบบนี้ไม่ได้กินให้หมด
ถ้ามียักษ์
มันไม่ต้องมาท่า
ยักษ์มันก็จะกินเราเหมือนกัน
ไม่ต้องมาท่า
เราก็คงเป็นอาหารอยู่บนจานของยักษ์เหมือนกัน
กินให้หมด ไปรับพามากิน เออ แล้วมากินทิ้งกินขว้างไม่ได้
นี่ถ้ากินแล้วนี่ถ้าอาจจะ ไม่ไหวเลยก็ได้นะ
มันจะไม่ไหวอะไร วันนี้ก็ออกกำลังกายเยอะ ก็กินเข้าไป อืม ทำหน้ามันจะตายเนาะบอกให้กินข้าว
ไม่ไหวจริง
มันจะไม่ไหวอะไรกินกินมันไม่ใช่ไม่ไหวใจต้องหากงอแง
ๆไม่ใช่ใจท้อง
ไม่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 กินอยากเห็นมันกันคนกินอีกชิ้นหนึ่งแล้วมันตายเหรอ ตายในร้านเลอเบิร์ฟเออเดี๋ยวพี่จะเออ พี่รับผิดชอบเองอ่ะ อ่ะกิน เก่งมาก โอเค ชักตายไหม ชักตายไหม
ไม่ได้บอกว่าจะทักมันจะอ้วน
โอเค เก่งมาก